อยากจะรู้ในหัวใจของเธอ ทำไมไม่เคยมีฉันข้างใน ไม่ว่าดีสักเท่าไร ก็ไม่เคยจะสนใจ ยิ่งใกล้ดูยิ่งไกล อยากจะรู้ว่าต้องดีเท่าไร ถึงมากพอให้เธอเห็นค่า ที่ said no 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 ทำให้ใจของฉันมีปัญหา มีน้ำตาเพราะเธอ บอกได้ไหม ฉันไม่ดีหรือไง บอกได้ไหม Spent years trying to get her, oh, trying to get her, oh. Trying to get her, trying to get her. Trying to get her, trying to get her. Trying to get her, trying to get her. Money and fame, I just can't. Hey, once they say that, they pull a trigger like bang, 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 make me go dang, dang, dang. Just stop for a minute. Can we spread the love? Yeah. Am I the only one to say that I should forget her? I'm the thing I should move on. Hey, don't even bother. Hey, hey, don't even bother. Let's make it be and forget the rest of it. บอกได้ไหม ฉันไม่ดีหรือไง บอกได้ไหม Spent years trying to get her, oh, trying to get her, oh. Trying to get her, trying to get her. Trying to get her, trying to get her.
Try to get her, try to get her.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ก็เพลง Say No เมื่อกี้นะครับ ความหมายมันคือ การถูกปฏิเสธความรักจากผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าในชีวิตจริงครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยปฏิเสธความรักจากลูกเลย แม้แต่วินาทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นคือคุณแม่ของทุกๆคนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแม่ของทุกคนหน่อยครับผม ครับและเช่นเดียวกันครับในชีวิตจริงนะครับผม
รู้ยัง
พีคก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแม่ของพีคหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับหลายคนนะครับบอกว่าเรา หน้าคล้ายกันมากนะครับ จริงๆก็หน้าคล้ายจริงๆแหละครับผมพี่ดูหน้าพีคตอนเด็กๆพี่ก็ หน้าเราเหมือนกันไหมครับ เราคล้ายกันไหมฮะ ครับคุณแม่ครับมีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
ก็วันนี้เป็นวันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ และก็อย่างที่น้องพีคพูดอะค่ะ ไม่มีวันไหนที่แม่จะไม่รักลูกเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นะครับคนนี้คือผู้หญิงที่ ดีที่สุดสำหรับพีคแล้วเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรักนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับพีคก็อยากจะขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ